พบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับกลับมาที่เกม Infinity Party Battle ครับเท้าความให้ฟังสั้นๆก่อนเผื่อใครไม่เคยดูคลิปแรกมานะครับคือเกมนี้จะเป็นเกมแนว Tower Defense ตั้งป้อมนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเล่นได้ทั้งแบบแข่งกับผู้เล่นอื่นหรือว่าเราจะร่วมมือกับผู้เล่นอื่นก็ได้นะครับชวนเพื่อนมาเล่นสร้างห้องกันเองก็ทำได้นอกจากนี้ยังมีระบบ Play to Earn ด้วยนะครับก็คือเล่นแล้วนะครับจะได้รับพวกไอเทมไปแลกเปลี่ยนโทเค็นของเกมนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมสอนไว้ในคลิปแรกหมดแล้วนะครับใครไม่เข้าใจตามไปดูคลิปแรกเนาะ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาว่าด้วยเรื่องของระบบ Boss Rally นะฮะซึ่ง Boss Rally เนี่ยจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเรามีค่า Critical ครบ 350 แล้วคำถามคือค่า Critical เนี่ยมันหามาได้ยังไง คำตอบคือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องมาอัปเกรดการ์ดนะครับพวกตัวละครต่างๆเนาะให้เลเวลสูงขึ้นครับมันจะได้ค่า Critical มากขึ้นนะครับแล้วเราจะอัปเกรดการ์ดได้ไงใช่ไหมครับเราก็ต้องไปทำการเปิดกล่องหรือว่าเราไปเล่นเกมนี้นะครับทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ได้เศษของตัวละครมาและเราเนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดตัวละครที่มีเศษของตัวละครซ้ำได้นั่นเองนะครับดูด้านล่างเห็นไหมครับเมื่อ level up เนี่ยจะได้รับค่า cri power เพิ่มขึ้น ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องสะสมค่า cri ให้ครบ350นะครับถึงจะสามารถลงกิจกรรมนี้ได้นะครับงั้นก็เดี๋ยวผมลงให้ดูเลยแล้วกันครับวันหนึ่งลงได้2ครั้งครับจะสร้างห้องเล่นกับเพื่อนก็ได้หรือว่าไปหาเพื่อนเอาดาบหน้าก็ได้ครับ มาถึงนะครับเขาจะมีแต้ม SP ให้เราจำนวนมากเลยครับแล้วก็รีบ summon ตัวละครออกมาเลยนะก็ออกมาให้มันเต็มๆไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะได้ค่า SP อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือหลังจากที่เราจัดการศัตรูไปในระดับหนึ่งแล้วนะจะไม่ได้เหมือนกับโหมดปกติที่มันจะมีค่า SP เนี่ยเด้งเข้ามาทุกครั้งที่มีการจัดการศัตรูนะครับเพราะนั้นก็ตอนนี้ก็คือ summon ตัวละครมาอัปเกรดกันรัวๆไปเลยครับ และเวลาที่ศัตรูออกมาเนี่ยมันจะเป็นบอสเสมอนะครับนี่แหละครับก็คือที่มาของชื่อ Boss Rally นะฮะแล้วบอสแต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยเนาะบางตัวมาลดขั้นลดเลเวลตัวละครเราอย่างเงี้ยบางตัวมาทำลายตัวละครเราหายไปเลยก็มีบางตัวมาก็มีการสุ่มตัวละครของเราเนี่ยให้กลายเป็นตัวอื่นไปเลยก็มีนะครับคือเรียกได้ว่าโหมดเนี้ยค่อนข้างโหดครับโหดจริงๆแต่ว่าเรากับเพื่อนช่วยเหลือกันนะครับมันก็เลยทำให้ความโหดเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปอีกนิดนึงนะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมใช้ SP บ้างไม่ได้ใช้เลยนี่อัปเกรดหน่อย มีท่าอะไรจัดการบอสหมดเพื่อนผมเก่งมากเลยนะ คือบอสออกมาแป๊บเดียวแตกเลยอะแต่ผมคือแบบว่ามาไปถ่วงเขาชัดๆเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับตามมีตามเกิดไปก่อนครับจังหวะนี้ เนี่ยบอสตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ออกมา stun ผมก็ทำการอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆเลยกันแล้วกันครับแล้วก็ใช้ SP บ้างเนาะโดยเฉพาะการเลื่อนขั้น ตัวซ้ำผมหายไปไหนหมดวะเนี่ย บางทีโดนเปลี่ยนตัวโดนอะไรไปมองไม่ออกไม่เป็นไรเราคลิกที่ตัวละครค้างไว้ก็ได้เนาะเราก็จะมีบอกนะว่าผสมกับใครได้บ้างนะครับ แต่ตัวที่มันติดสถานะเนี่ยเราผสมทิ้งไปเลยก็ได้นะ เฮ้ยมันทำอะไรเมื่อกี้มองไม่ทันไม่รู้มันทำอะไร เดี๋ยวจะใช้พายุนี่เด้งไปเด้งไปย้อนกลับมา โอเคครับคราวนี้ก็เมื่อจบแต่ละ wave จะได้รับ SP เพิ่มมาเป็นจำนวนมากครับจังหวะนี้ก็อย่าลืมมาอัปเกรดตัวละครให้เยอะๆกันแล้วกันนะ ขึ้นไปขั้น4ไปนี่ขั้น5ไปเลยแล้วกันสีทองครับเวรกรรมไม่น่าได้ตัวนี้ <laughs> น่าได้ตัวอื่นมากกว่าคือตัวเนี้ยของผมอะเวลาผสมแล้วเนี่ยมันจะงอกออกมาอีกตัวหนึ่งเป็นโบนัสไงแต่ว่ามันตีไม่แรงครับ เอ้ยบอสบอสบอสนี่ใช้ SP ไปบ้าง บอสมาอย่างไวเลยครับรู้สึกว่าผมจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ ผสมตัวก่อน หายไปเลยโดนลดขั้นเห็นป่ะ ตัวที่เป็นเลเวล1คือแบบหายไปเลยอ่ะ อัปเกรดหน่อย SP ผมชอบลืมใช้ประจำเลยครับ ใช้ไปต่อครับเลื่อนขั้นไป เรียกได้ว่าค่อนข้างหืดขึ้นคอแล้วครับเพราะว่าตัวละครผมหายไปหลายตัวแล้วไง คือโดนแบบบอสมันแบบนะลดขั้นเอยอะไรเอยทำลายทิ้งเอยอะไรเงี้ย เป็นตัวถ่วงเพื่อนเลยดูเพื่อนนี่ <laughs> เพื่อนเนี่ยแป๊บเดียวบอสแตกเลยครับอ่ะเขาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดตัวละครให้เก่งกว่านี้ก่อนเนาะค่อยมาไม่ก็อาจจะต้องจัดตีใหม่อาจจะไม่เอาคนนี้ลงมาละ เพราะว่านะอย่างที่บอกครับคนนี้มันตีไม่แรงครับแค่แบบว่าเวลาผสมเราจะได้โบนัสเพิ่มเท่านั้นเองนะอย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหมได้โบนัสเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อันนี้มาถึง wave ที่4แล้วนะครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ฮะ ตัวเริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆสู้เขาสู้เขาสู้เขาเอ้ยมันใกล้หลุดแล้ว เนี่ยบอส2ตัวครับโอ้โหมาอีก บอกเลยครับว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ใครอยากจะไปได้ไกลๆแล้วก็ต้องอัปเกรดมาเยอะๆนะครับระดับผมนี่ค่าครีประมาณ 370-380 เนี่ยก็มาได้แค่4 wave เท่านั้นนะฮะก็ได้รับรางวัลไป8เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดดูโฆษณาแล้วก็ได้รับรางวัลเพิ่มนะครับกลายเป็น12เหรียญครับทีนี้เหรียญเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับกดตรงนี้ได้เลยครับมันจะเป็นเหมือนกับร้านค้าประจำก็สามารถที่จะเปิดกล่องได้ด้วยนะกล่องนี่คือใช้150เหรียญครับมีโอกาสลุ้นเป็นระดับ Legendary หรือว่าการ์ดสีทองด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้คือจะเป็นพวกเงินเพชรนะครับก็คือเงิน cash นั่นแหละเนาะแล้วก็ตัวของเงินในเกมนั่นเองครับและนี่คือบรรยากาศของบอสแรลลี่เรียกได้ว่าโหดมากจริงครับโหดมากจริงอย่าลืมไปอัปเกรดตัวละครมาเยอะๆกันละกันครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมีโอกาสจะเอามาให้ชมแน่นอนครับกับ Competition Mode นะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นไต่ ranking ไปเรื่อยๆให้มันถึงเลข7ครับตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นเลข3ใช่ไหม พอถึงเลข7แล้วไม่พอนะครับจะต้องไต่ขึ้นไปอีก rank หนึ่งนะครับเราจะเข้าสู่โหมดลีก1หรือว่า1ลีกตรงนี้นี่เองนะครับเก็บถ้วยได้ 2,300 ถ้วยนั่นแหละ สำหรับบรรยากาศการเล่นโหมดนี้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างกับโหมดที่มันผ่านมานั่นแหละครับก็คือเราจะต้องทำการแข่งกับผู้เล่นอื่นนะครับแต่ท่านผู้ชมลองดูสังเกตดีๆฝ่ายศัตรูเนี่ยเขาไม่ปรากฏนะครับว่าเป็นใครนะครับใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างท้าทายตามชื่อโหมดกันเลยทีเดียวเชียวครับ ซึ่งใน Competition Mode เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเปิดทุกๆ 3 วันนะครับ แล้วก็แต่ละผู้เล่นเนี่ยจะได้รับตั๋วฟรีคนละ 3 ใบในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ และมันก็ยังได้รับรางวัลตาม ranking ด้วยนะ พูดง่ายๆคือก็ต้องแข่งอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราจะเอารางวัลเยอะๆ เพราะว่ามันแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์เนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นรอบนี้เลยกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงฮะ คือฝั่งศัตรูเนี่ยอย่างที่บอกนะเราไม่รู้เลยครับเขาเอาตัวอะไรมาครับ ผมก็พยายามส่ง unit เท่าที่เป็นไปได้นะฮะ ใช้ทุก skill แล้วก็ผสมทุกตัวที่เป็นไปได้นะครับ อันนี้ผมยังคงใช้เทคนิคเดิมก็คือ ผมจะเรียกตัวละครให้มันมาเต็มหน้ากระดานก่อน แล้วค่อยๆผสมทีหลังอะไรเงี้ย บอสมาแล้วครับ มันโยนไฟฟ้าช็อตใส่เราใช่ไหม น่าจะไหวอยู่ครับ แต่ผมดูทรงแล้วนะ ผมมีโอกาสแพ้สูงมากเลยเพราะอะไรวะ คือดูจาก damage ที่เราทำอะครับ เมื่อกี้บอสฝั่งตรงข้ามตายอย่างไวเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สู้สุดใจขาดดิ้นครับ ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับ เฮ้ยไอตัวเร็วมา โอ้เกือบหลุดเกือบหลุด เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหลุด อย่าบอกนะ เรียบร้อยเลยครับ แพ้ครับผม แล้วก็ศัตรูมันหลุดได้แค่ตัวเดียวก็แพ้ไปเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรแพ้ก็ยังได้รับรางวัลเป็นเงินเพชรอยู่ดีเนาะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมมีเพชรเหลือนะฮะ 9,000 ครับ เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องโชว์ซะหน่อยนะฮะ ก็กล่องที่ผมเปิดเนี่ยคือส่วนใหญ่ที่ผมเปิดผมจะเปิดกล่องนี้นะ ถ้าเกิดเปิด 2 กล่องเนี่ยมันจะสุ่มได้ตัวละครที่อยู่ตามนี้แหละ ก็คือมันจะมีแบ่งเป็น Sun กับ Moon ไง แต่ว่าผมไม่ได้สนใจไง จะเป็น Sun เป็น Moon ไม่สนใจ ผมเอาอันนี้เลย 2,500 นะฮะ ประหยัดดีครับ จะได้ Sun ได้ Moon ไม่สนใจครับ อันนี้ก็ได้การ์ดซ้ำๆกันไปนะ มันจะได้สีทองแน่นอน1ใบนะฮะ อ๋อ ได้สีฟ้ามาบ้างก็ยังดีครับ อู้ได้สีม่วงด้วย จริงๆมันมีบอกนะว่าได้สีอะไรเท่าไหร่บ้าง สแกเรตครับผม นักเวทเซ็กซี่ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด อันนั้นแหละครับ ก็อย่าลืมมาเปิดนะครับ มีเพชรมาเปิดกล่องนี้เลยนะครับ กล่องนี้ได้สีทองแน่นอนครับ เดี๋ยวไปลุ้นสีทองเลยแล้วกันเนาะ สีอื่นธรรมดาธรรมดา น้องแอปเปิลครับผม ตัวละครใหม่ด้วยนะ ขึ้นตัว N เลยครับผม เนี่ยตัวใหม่ อ่ะ เปิดต่อครับ ได้อีกกล่องหนึ่งก็จัดไปครับ ดูซิได้ใครเอ่ยรอบนี้ มา ทืมเอ็ดการ์นะครับ โอเค แต่คนนี้ผมมีแล้วไง อ่ะก็จะเป็นราวๆนี้นะสำหรับบรรยากาศการเปิดกล่องครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่ามีโอกาสไว้เจอกันได้ใหม่กับเกม Infinity Party Battle ครับ